พี่เจนเปิดเพลงนี้ให้มึนป่าวะ มีคนทักมายังอุ้น ฮะ มีไหม
ยัง
เอา เพลงดับไปเลย มาจ้ะ สวัสดีค่ะ โอ้ สวยจัง เสื้อนะคะ เสื้อ oversize นะคะพี่ เสื้อ oversize หรือบางคนเรียกเสื้อสาวอวบนะคะ ป้ายซิมบ้านะ สีสดจัง เป็นงานรวมเกรดนะคะพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นปีใหม่ไปเลยจ้ะ โอ้โห ตัวแรกก็เลิศมาเลยอ่ะ พันห้าพี่ สี่สิบห้าโลนะคะ อู้สวยจังเลย เป็นงานรวมนะคะพี่
หืม ตัวนี้ก็สวยค่ะ
ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยจ้ะ
อื้อหือ ดูงานนะคะ
อุ้ยสีชมพูกลีบบัวตัวนี้สวยมากเลยอะ
อุ้ยสวยจัง
เออ สวยเนาะ
อันนี้ก็หรู
ไซส์ใหญ่ มากนะคะ ใช่ค่ะพี่งานไซส์ใหญ่ค่ะ
อะไรวะ
เข้าไซส์ใหญ่มากนะคะ
ไซส์ใหญ่มากไหมคะหรือเปล่า
ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่เป็นไรนี่ เปื้อนเอาไปซักเอานะคะ
เป็นงานของสาวไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้โหยพี่อันนี้ก็สวย แต่แบบมันถ้ามันเลอะก็เอาไปซักนิดนึง <laughs> ไม่ขอ
เห็นไหม ค่าขนส่งประมาณสองร้อยบาทจ้า
ไซส์เริ่ม
L ถึง สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เลยค่ะ
ใช่มันเป็นของสาวไซส์ใหญ่นะคะ รุ่นนี้ ถ้าขายไซส์เล็กอย่าซื้อนะคะ
ใครขายไซส์เล็กไม่แนะนำจ้า แนะนำเฉพาะคนขายไซส์ใหญ่จ้ะ
อืม
สอง สี่สิบห้ากิโลคุณพี่ สี่สิบห้ากิโลนะคะ กระสอบรีวิว หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สี่สิบห้าโลประมาณสองร้อยตัวบวกลบค่ะพี่รุ่นนี้
แต่งานผ้าสะอาดเลยนะบอกก่อน
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะคะพี่
อืม ลูกค้าซื้อแล้วซื้อซ้ำนะคะรุ่นนี้
ซื้อซ้ำเยอะ
อืม สั่งแล้วสั่งอีก
ซื้อรอบแรกซื้อไปลูกเดียวรอบสองคือเบิ้ลสอง
เบิ้ลเบิ้ล
เมื่อเช้าก็เพิ่งส่งด่วนไปนะคะ
<laughs> มีเบิ้ล เออ
ซื้อเบิ้ลนะคะ ตัวไหนเปื้อนที่พี่เอาไปซักนะคะสองร้อยตัว
โหกระสอบหนึ่ง
โดยประมาณ
มีตั้งแบบ โอ้ดูตัวนี้เธอ
โอ้โหดูสีดิ สมมุติว่าเลอะซักสามสิบตัวขี้เกียจซัก
โยนทิ้งไปเลย
พี่ จะทิ้งจะแถมก็ทิ้งแถมไปเลย เหลือเท่าไหร่ละเหลือร้อยเจ็ดสิบตัว ขายตัวละห้าสิบบาทดูพี่ไม่ต้องขายแพงนะให้ขายแค่ห้าสิบเหลือร้อยเจ็ดสิบคูณห้าสิบ
ดี
แปดพันห้าพี่ลงทุนแค่พันห้ากำไรเจ็ดพัน อีสามสิบตัวนี่เลอะขี้เกียจซักทิ้งไปหรือแถมไปก็ได้นะคะ เนี่ยพูดคืออธิบายให้ลูกค้าที่แบบ
ไม่เคยซื้อมือสองหรือเปล่าอะไร
มือใหม่ เออไม่เคยซื้อมือสองนะคะแต่ถ้าใครขยันซักพี่เอาไปซักเลย
เออ
ก็ขายได้อีก อุ๊ยตัวนี้สวยจัง
ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะเพราะว่า
ไม่ขาดทุนพี่ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีขาดทุน
เออกระสอบหนึ่งมันมีเสื้อเป็นแบบสองร้อยตัวไม่ได้มีแค่ยี่สิบสามสิบตัวนะ
สี่สิบห้ากิโลจ้ะพี่ปาตากูเนียค่ะตัวนี้ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยค่าขนส่งปลายทางนะคะ ลูกค้าโอนแต่ค่าสินค้าจ้ะโอ้โห สีดำก็ดำแบบ พี่ดูลูกไม้ดิ
โอ้โหตัวนี้
มีทุกแนวทุกสไตล์รวมเนื้อผ้าเลยในหนึ่งกระสอบนะคะ พี่ๆไปคัดไปแยกราวหัวผ้าก็ขายแปืดสิบบาทก็ได้นะคะราวน้ำสอง
อ ม ว้าย
ก็ขายสามสิบห้าสิบก็ได้แล้วแต่นะคะพี่ๆ ห้าสิบก็ได้เนาะห้าเก้าโอ้ยได้หมดเลยพี่ต้นทุน
โอ้ย
ซี เอฟ กระสอบรีวิวได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ พันห้าพี่จ๋า ขายยังไงก็กำไรจ้ะ
อืมเนี่ย
แต่ต้องคนที่ขายไซส์ใหญ่นะคะใครขายไซส์เล็กจะไม่แนะนำให้เล่นรุ่นนี้นะเพราะว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับสาวๆอวบอึมหุ่นดีหุ่นหมี
<laughs>
หุ่นดีไม่ต้องซื้อจ้ะ
สาวไซส์
ขอแต่คน
เอส ไม่ไม่ไม่ได้นะ
ขอแต่สาวๆแบบ
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อวบอึม
เวลาเราขายของเราแจ้งลูกค้าอยู่แล้วนะคะว่า
โอ้ชัดเจนมาก
ไซส์กระสอบไหนเป็นเอ่อเป็นของไซส์สาวไซส์เล็กสาวไซส์ใหญ่นะคะ
ไซส์อะไร เราขนาดเราแจ้งขนาดนี้พี่ยังมีคนซื้อผิดเลยนะ
<laughs> นี่น่ารักเนาะ
โอ้โหเนี่ยเอาไปรีดนะรีดนิดเดียวใครจะขายไลฟ์สดนะคะใครจะขายตลาดใครจะขายในห้างพี่ได้หมด
วินเทจ
ขอให้พี่มีความขยันในการซักรีดสำหรับคนที่ขายในห้างก็จะเพิ่มมูลค่าเนาะ
เนี่ย
โอ้ยเนี่ยพี่ทำไมจะไม่ได้เนี่ย
เนี่ยฉลุ
ห้าเก้าแปดสิบโอ้ได้หมดเลยอุ้ย
ฉลุ
ไปวัดไปวา
หลุแน่นๆ
มีเยอะนะคะรุ่นนี้มีเยอะนะแต่ก็แป๊บเดียวนะคะ
โอ้ ยสวย
อีคำว่ามีเยอะเนี่ยเนาะ
<laughs>
อุ้ยดูดิ
มีเยอะ โอ้โหปัก
แขนแบบอลัง อลังการงานสร้าง อ๋อเห็นนก
อุ้ย
โอ้โหลายพลอยก็มีอ่ะดูดิ ดูดิพี่ใครขาย oversize ใครขายสาวอวบเนี่ยมาจัดเลย เอาให้ใหญ่ซะให้เข็ด <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยก็ได้พี่เมฆ ไม่มีรูปเลยขายเป็นร้อยลูกแล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
จะหมดแล้วมั้ง
ฮะ
ใกล้หมดแล้วมั้ง
อ๋อยังไม่หมด โอ้
ยังอีกเหรอ
วินเทจ
โอ้โหตัวนี้
หัวเนี่ยเขาเรียกหัวผ้า
ได้แพงแน่ได้แพงแน่แบบนี้
โอ้โห
ลายแบบนี้
สวยจริง เนี่ยแนวมินิมอลก็มีเนี่ยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมินิมอลอุ้ยแต่ไม่มอเด้อชายเขาเลิศนะ
ป้ายห้อย
ที่เวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจะให้พี่ดูทุกตัวเลยนะคะเราจะยอมเสียเวลานิดนึงลูกหนึ่งอ่ะพี่ไม่ได้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะยี่สิบนาทีได้นะคะเวลาเราเปิดไลฟ์เนี่ยพี่ เพื่ออะไรเพื่อจะให้ลูกค้าได้เห็นแบบ สไตล์ในหนึ่งกระสอบนะคะโอ้โหดูดิ
อืม
พี่ลูกไม้แน่นๆเลยตัวนี้ เนี่ยเสื้อแบบนี้เรายังไม่คัดออกเลยเราให้พี่ๆดูดูแบบเรียวๆนะคะดูทุกตัวจริงๆ
อืม ดูทุกตัวนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวดิ
โอ้สวยเนี่ย ตื่นสายอุ้ยเสือเธอ
โอ้ย
เลิศเนาะ
เก๋ไก่
มีคอตตอนมีผ้าฝ้ายมีผ้าลินินผ้าคอตตอนผ้าโพลีผ้าซิลมีลูกไม้
อืม
ยีนอีกอ่ะพี่รวมเนื้อผ้าเลยจ้ะ ไซส์กลางกลางไม่มีหรือจ๊ะ
ใช้กลางป้ายดอกไม้เนี่ย
ไซส์กลางกลางอวบกลางกลางก็ดอกไม้ค่ะพี่ สองพันห้าร้อย เกรด เอ เข้าไปรับได้เลยไหมได้เลยค่ะ
มาได้เลยจ้ะอุ้ยปัก
เสื้อแขนสั้นกระทิงเบอร์หนึ่งมีหรือเปล่าเบอร์หนึ่งเราจะมีเป็นซิมบ้านะคะถ้าเป็นเสื้อยืดนะคะสเวตเตอร์ฮูดไม่พอรีวิวเลยจ้ะของเหลือที่โกดังไม่ถึงสิบลูกเลย
เหลือน้อย
โอ้โหลูกค้าก็จะขอซื้อหมดจะขึ้นรถให้ครบสิบขอเลยได้ไหมสิบลูกบอกไม่ได้
ใครอะ
วิน
ลูกค้าเหรอ เมื่อกี้น้อง
ค่ะพม่าโอ้ย
เมื่อกี้น้องที่มาเอาวันนั้นสิบลูกก็ทักมาจะเอากระทิง
โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ
บอกไม่มีแล้ว หมดแล้ว
อ๋อน้องผู้ชายใช่ไหม
บอกเหลือแต่ดอกไม้ แต่ว่าน้องยังไม่ได้อ่าน โอ้โหลายดอก
คือเราก็เกรงใจเขาอ่ะเพราะเขาก็แบบเอาไปขายต่อเหมือนกันน่ะแต่ราคามันมาแพงไง
อืม
เราไม่มีของขายเลยโอ้โห
อุ้ยปัก
ดูดิ เลสแมนแตน
ตัวนี้ก็สวยค่ะ เนี่ยเอาไปใส่ซับในสีขาวก็เอาไปใส่
นี่ซับในสีขาวเมื่อกี้ใส่แมชกันเลยโหดูป้าย
เออ ดูดิ ยังไม่ได้ใส่เลย
พี่ขายมือสองนะขยันซักรีดนิดเดียวพี่ เพิ่มมูลค่านะอันเนี้ยที่เราเอาพี่สมมุตินะสองร้อยตัวใช่ปะพี่ขายแค่ตัวละห้าสิบ กี่ตัวกี่บาทแล้ววะขายแค่ตัวละห้าสิบนะเฉลี่ยเนี่ย ก็เป็นหมื่นเลยนะกระสอบหนึ่งอะ ห้าสิบทั้งไลท์เนี่ยพี่คิดดู แล้วหัวหัวขายแพงหน่อยน้ำสองก็ขายสามสิบบาทก็ได้สามสิบเก้าก็ได้ เนี่ย
เลอะเอาไปซัก
ซัก เราให้ดูทุกตัวพี่ช่วงเนี้ย
อืม
มีแม่ค้า ที่เป็นแบบ มือหนึ่งขายมือหนึ่งอ่ะแล้วก็หันมาขายมือสองคือเยอะมากนะคะ
อืม
ต้องพูดเลยว่าเยอะมากจริงๆ ซึ่งเขาจะไม่เข้าใจในความเปื้อนเสียของงานเราก็จะเออไลฟ์ไปพูดไปนะพี่ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ น้องวันนี้ที่มาเอาที่ว่าไม่ได้เสื้อยืดแขนยาวอะ่ะเขาบอกเขาไปซักรีดทุกตัวเลยนะเขาขายไลท์เดียว่หมดเลยลูกเดียวเอวยืดอะ่ะโอ้โห
อืม ใช อืม มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
คือน้อง
<laughs> ถ้าขี้เกียจจะขายไม่ได้นะผ้ามือสองอะพี่
เนาะ
ต้องเอาไป ทำนะ
ต้นทุนมันสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
นี่ถึงสิบบาทแล้วหรอไม่ถึงมั้งเนี่ย พันห้าหารประมาณสองร้อยตัว
เนี่ย
ต้นทุนเจ็ดบาท
อืม
ต้นทุนตัวละเจ็ดบาทคุณพี่ ขายไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงละแต่คือขยันนิดเดียวเอง
อืม <laughs>
ถ้ามือหนึ่งอ่ะตอนนั้นมุกเคยขายมือหนึ่งเท่าไหร่นะต้นทุนอ่ะตัวส่งมาเป็นร้อยปะ
ส่งมาก็แบบ ร้อย ร้อยยี่อย่างเงี้ย แล้วฉันเอามาขายร้อยห้าสิบฉันได้กำไรตัวละสามสิบบาท
เออ สามสิบ แต่ถ้ารุ่นเนี้ยถ้าเธอเอาไปอ่ะ
โคตรเหนื่อย เออ
แล้วเธอต้องนั่งรถไปตั้งแต่กี่โมง
ใช่นั่งรถไปซื้อของเองที่ประตูน้ำ
ตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่กี่โมงแล้วก็แบบนั่งรถหลายต่อด้วยนะ
แล้วก็เหนื่อยอีกกว่าจะกลับ
แล้วก็หอบ
เนาะ
แบกของมาโอ้โห แล้วมาเอาได้กำไรแค่ตัวละสามสิบบาท
สามสิบ แล้วต้องนั่งรถเมล์ไปแต่เช้าอย่างเงี้ยพี่แล้วต้องซื้อส่งก็ตัวเป็นร้อยแล้วอะ
อืม แบบเขาเขาจะให้แบบสามตัวใช่ไหมสามตัวตัวละ
คะแบบใช่ปะ
คะตัวละร้อยยี่เสื้อเสื้อเสื้อสมมติเสื้อแบบหนึ่งเนี้ย ร้อยยี่เอามาขายร้อยห้าสิบได้กำไรสามสิบบางตัวขายไม่ออก
แล้วพูดเลย
ก็ร้อยกว่าบาทก็
เป็นไงที่ที่ไปเอาแล้วตะเข็บตะเข็บแตก
เสื้อพังเขาก็ไม่ได้รับเคลมด้วยขนาดมือหนึ่งนะ
เขาไม่รับด้วย มือหนึ่งนะเนี่ยตัวต้องร้อยยี่สิบ เอาไปคืนเขาบอกว่าอะไร
เขาไม่รับเคลมเขาไม่ได้รับเคลมอ่ะ
เออ ขนาดมือหนึ่งนะพี่แต่อันเนี้ยมือสองต้นทุนเจ็ดบาทลูกค้าจ๋า
อืม
ขายยังไงก็กำไรมันถึงแบบมีคนหันมาขายมือสองเยอะเพราะแบบนี้แหละพี่ ช่วงเนี้ยคนแบบทุนน้อยไงคะเขาก็เลยหันมาขายมือสองกันเยอะ ต้นทุนมันไม่ถึงสิบบาทแต่ว่าพี่ๆอ่ะขยันเอาไปซักรีดนิดเดียวอ่ะมันมันจะได้เห็นทรงอ่ะเนาะ
อืม
รวยพี่กำไรเยอะกว่ามือหนึ่งอีกนะซึ่งต้นทุนอ่ะคือต่ำมาก
โอ้ต้นทุนมันถูกอ่ะ
ไปคัดไปแยกนิดเดียวเองพี่ สำหรับใครที่ไม่มีความรู้เลยนะคะทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามมาปรึกษาได้เลยคุณพี่ยินดีนะคะวินเทจนี่เธอ
อืม
โอ้โห อย่างวินเทจอ่ะบางคนเขาขายเป็นเขาขายตัวเป็นร้อยสองร้อยนู่นน่ะ
อู้เขาขายได้ราคา
ใช่ไหม
อืมเขาคัดไง
เฉพาะลายวินเทจอ่ะ
อืมเนี่ยก็น่ารักปัก
แล้วบางตัวเป็นลินิน cotton ลินินนะเขาก็ไปขายได้ราคาอีกนะ
โอ้ฮาวายเว้ย
ทักแชทแล้วนะได้จ้า
ฮาวาย ฮาวายจ้ะ
โอ้โหดูดิ ฮาวายสี่สิบห้าโลพี่จ๋ารุ่นเนี้ยเสื้อ oversize เสื้อสาวอวบสี่สิบห้าโลนะคะสองร้อยตัวบวกลบนะ
อื ม อันนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่
ต้นทุนประมาณเจ็ดบาท ใครขายไซส์เล็กหรืออวบกลางไม่แนะนำนะคะรุ่นนี้ อวบกลางให้แนะนำดอกไม้ กับโลกเนาะโลกก็อวบกลางอยู่นะโลกเดี๋ยวพรุ่งนี้มามาเปล่าวะเนี่ยได้เขียนไว้เปล่าวะ
ไม่ได้เขียนอะไร
น่าจะยังไม่มา
เต็มแล้ว
ขนาดไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะเนี่ย
<laughs> อืม
รถเต็มอีกอะ
ต้องได้ลงอีกอ่ะอู้วินเทจอีกแล้ว
โอ้โหน่ารักเนาะ
ดูดิเธอดูตรงนี้ดิ แบบเป็นเกี่ยวกันอะ
พี่เจนช่วยพี่แม่แยกหน่อยเอาลายสวยๆลายวินเทจไว้ถ่ายรูป โอ้แม่เจ้าป้ายห้อยอีกแล้วจ้า สวยอะดูดิ
ลูกไม้อีกแล้ว
ต้นทุนเจ็ดโอ้ลูกไม้ก็เยอะนะแยกลูกไม้
ลูกไม้สีดำ
แยกลูกไม้ให้หน่อยนะ
แน่นปึ๊กเลย
เดี๋ยวถ่ายเซตลูกไม้เลย ลูกไม้ก็แพงแพงนะลูกค้าจ๋า เนี่ยเป็นเชิ้ตก็มีนะ เป็นเชิ้ตก็ไปขายสาวๆออฟฟิศ
เป็นลายสก๊อต แบบละตัวลูกค้ามือสองนะจ๊ะ
แล้วคือมันดีด้วยนะ อย่างมือหนึ่งอ่ะ ที่เธอไปซื้ออ่ะ เขาก็จะแบบเหมือนกันใช่ไหม แบบเหมือนกันแต่คนละสีอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้แค่สามตัว
<laughs>
แต่อันเนี้ยพี่สองร้อยตัวโดยประมาณเนี่ย
คือ
พี่ได้แบบละตัวเลยนะ
พันห้า ลงทุนแค่พันห้าเองนะ
ไม่ซ้ำเออ แล้วแบบพันห้าเองได้สองร้อยตัวเงี้ยสี่สิบห้าโล คุ้มไหมล่ะ พี่ขายยังไงก็คุ้ม ขายยังไงก็กำไร คือบางทีมันเป็นตามด เนี่ยพี่มันไม่ได้เสียนะ
อืมเป็นตำหนินิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็มองข้ามไปพี่มือสอง
เป็นตามดแล้วก็บางทีอะไรได้ลุย แบบ
อืม
ชายแบบนี้ได้ลุย ก็ไม่ใช่ตำหนินะพี่
อืม ไม่คือคือลูกค้าบางคนเคยขายมือหนึ่งไงเธอ
เขาไม่เคยซื้อมือสองเนาะเขาก็จะแบบไม่เข้าใจในตรงนี้
เออเขาก็แบบ แบบ
เราเพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายเยอะๆ
อืม
เวลาเราไลฟ์อย่างเงี้ยพี่อุ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ย เนี่ยอย่างสมมติบางตัวเป็นกระดุมกระดุมหายไปเม็ดหนึ่งเงี้ย
เขาบอกเสียแล้ว
เขาบอกเออต้องทิ้งคือบางทีมันอาจจะไม่ต้องทิ้งนะลูกค้า
ขายตามราคาไปเลย
ขายแบบเออ
พี่ขายตามสภาพไปเลย
ถูกหรืออะไรไปก็ได้
อันนี้คือเวลาเราไลฟ์เราก็จะพยายามให้ความรู้กับแม่ค้ามือใหม่หลายๆคนนะคะ
อื ม พูดตรงๆอ่ะลูกค้าพูดตรง
ใช่ พูดตรงๆเลย เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมันแล้วแต่ความตัดสินใจของทุกคนเนาะ
ๆใช่
ซึ่งเราพูดตรงดีกว่า
อืม
เนี่ยอย่างเราเจอสายเดียวเราไม่คัดออกเราให้เห็นเลย
อืม
เราให้เห็นแบบเรียวๆเลย จริงๆเลยว่าในหนึ่งกระสอบมันออกสไตล์ไหนบ้างนะคะพี่
อืมนี่ก็เก๋ โอ้
เนี่ย สมมุติเราแบบอยากขายเนาะอยากขายเกินเหตุเราก็จะหยิบแต่ตัวสวยๆมาให้ลูกค้าดูก็ได้นะคะ
อื ม
ซึ่งลูกค้าก็ไม่เห็นหรอกเพราะว่าอยู่หลังกล้องเงี้ย แต่เราไม่เอาเราให้ดูหมดเลยเสียเวลาเรานิดนึงนะคะ
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนขายของแบบเคลียร์พี่เราถึงอยู่ได้มาเจ็ดปีไง ปีหน้าเราเข้าสู่ปีที่แปดแล้วนะคะสำหรับโกดังเรา เนี่ยเราอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะพี่ นี่สวยเราบอกสวยอ่ะพี่เลอะเราก็บอกเลอะ เนี่ยต้องคนที่ขายไซส์อวบนะคะขายไซส์เล็กไม่ต้องไม่ต้องเอานะพี่
ไม่คือบางคนเขาคิดว่าสมมติเขาซื้อไปพันห้าเนี่ยสองร้อยตัวเนี่ยต้องใช้ได้ทุกตัวต้องไม่มีตำหนิอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ได้พี่จ๋าฮาวาย
นั่นป้ายห้อยนั่นนะเธอ
ไหนฮะป้ายอยู่ไหน
เนี่ย
โอ้โหเนี่ย
ป้ายเป้ยกระดุมยังอยู่บางตัว
มือสองแต่บางตัวคือหลุด คิว ซี ออกมา
อืม
พี่เนี่ยมันก็เป็นหัวผ้าคือขายเป็นร้อยได้อยู่แล้วนะไอ้พวกแบบเนี้ย
ไปแยกเอา
บอกเขาเลยมือหนึ่งหลุด คิว ซี งานนอกนะถ้าเป็นป้ายอย่างนี้นะ ขายไปก็ให้ความรู้ไปเนาะพี่น้องเหมือนแบบนั่งคุยกันอะไรเงี้ยเนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว
อืมมันไม่ใช่ว่าอุ้ยทั้งลูกมีแต่ตัวไม่สวยหรือมีแต่ตัวสวยมันรวมนะคะ
ไม่ใช่นะมือสองนะ มีสวยมากมีสวยน้อย
เนี่ยอันเนี้ยมุกปักมุกเต็มเลย
โอ้โหเนี่ย นี่ก็หัวผ้านะพี่เอาไปรีดเนี่ย
เออ
สวย โอ้เนี่ยอันนี้ก็คุณนายไฮโซโบใหญ่
อืม
แล้วแต่ว่าแต่ละรุ่นน่ะเขาจะออกสไตล์ต่างกัน ป้ายเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเรารีวิวป้ายซิมบ้าก็คือบริษัท
เราก็ให้เห็นป้ายนะแล้วเวลาลูกค้าสั่งก็จะได้ตรงตรงตามที่
ใช่ ตรงกับที่สั่งนะคะ
ที่เรารีวิวนะ
แต่ต้องขอคนไซส์ใหญ่เนาะ
ไม่ใช่ว่า แบบเออไม่ใช่รีวิวอีกป้ายหนึ่งแล้วส่งอีกป้ายหนึ่งให้ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ
มันก็ไม่แฟร์กับลูกค้าเนาะบางคนเขามีทุนนิดเดียวอ่ะพี่เขาก็เอออยากจะลงทุนนะ
อืม เนี่ย อย่างเงี้ย
โอ้เนี่ยหัวผ้า
น่ารัก ซักไปรีดเอาเด้อ
เจ๊ยิ่งเห็นทรงนะ
อืม
เนี่ยพี่ไลฟ์สดได้เลยนะหรือใครจะแบบโพสต์รูปก็ได้เนาะ
อืม
สวยๆโอ้โหเนี่ย
ขายลงตะลงลงตลาดได้หมดอ่ะ
เนี่ยดูดิสวยนะพี่แต่ต้องคนขายไซส์ใหญ่นะคะ ใครเอาไปรีดเอาไปซักโอ้ซักหอมๆเลยพี่ ลูกค้าจะลุมด้วยซ้ำเนี่ยห้าเก้าไปเลย ห้าเก้าร้อยตัวก็ห้าพันเก้าแล้วมีลูกหนึ่งมีตั้งเกือบสองร้อยตัว
เนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ วินเทจนะ
เป็นรูปหมวกเนี่ยแบบเนี้ยไอตัวที่มันเป็นสายเดี่ยวสีดำๆอ่ะเห็นปะก็เอามาแมทกันเห็นไหม
สายเดี่ยวสีดำ เอาแมทช์กันจับคู่กันไปเลยพี่เพิ่มมูลค่าด้วยนะ หรือพี่ก็จะเอออยากได้ใจลูกค้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวแถมซื้อหลายตัวแล้วเดี๋ยวแถมให้นะคะแถมสายเดี่ยวให้นะคะก็ได้นะพี่ได้ใจลูกค้าอีก
เนี่ยลูกไม้
ลูกไม้ก็ใส่กับสายเดี่ยวสีขาว
ขาวจ้วเลยนะ
นี่ก็เชิ้ตวินเทจโอ้สวยจังเลยอะ
มี ได้ลูกค้าใหม่ มันเลอะอะค่ะ ต้องทำยังไงคะ มันเลอะค่ะ ต้องทำยังไง เอ้า มันเลอะก็ซัก
<laughs>
นะ ลูกค้าก็ต้องตอบกันตามความจริง
เออ
มัน สำลักเลย
ใจเย็นๆ
มันเลอะก็คือซักนะคะ
คือทำไมถึงแบบอธิบายเยอะเป็นพิเศษคลิปนี้เพราะว่าลูกค้าใหม่ๆเยอะนะคะก็อยากให้เขาแบบมีความรู้
เนี่ย ลูกไม้ อืม
ก่อนที่จะซื้อนะพี่นะ
อืม
ใครถูกใจใครถูกโฉลกกับโกดังไหนก็ซื้อโกดังนั้นพี่
เฮ้ย คริสต์มาสนะตัวนี้
ใครขายที่ไหนมีกำไรนะคะอย่างใครซื้อของเราเนี่ยเราจะบอกเสมอว่าขอให้ขายดีๆนะคะ
ขายดีมีกำไร
ถ้าลูกค้าขายดีอ่ะเออถ้าลูกค้าขายดีเราก็ขายดีนะพี่
เนี่ยไม่ได้รีบเลยนะ
โห
ไม่ได้แบบ วางให้ดูแบบ เร็วๆเหมือนแบบ
สวยค่ะ
เนี่ยค่อยๆหยิบให้ดูทีละตัวนะพี่
ให้ดูทุกตัวเลยคุณพี่ไม่รีบอ่ะแบบเสียเวลานิดนึงอุ้ยน่ารักอ่ะ
เออ ไม่ได้แบบว่า
พึบพับพึบพับ
เหมือนเจน้ำ เหมือนเจน้ำอะ
อ๋อ ขากล้องกระเด็นเลย
<laughs> ลูกไม้
อุ้ยลูกไม้อีกแล้ว
นึกออกไหม เวลาขายของเราก็ให้ดูขนาดเนี้ยเออ
เจน้ำเป็นสไตล์แต่เจน้ำแค่ขายมือหนึ่งไง
เราต้องแบบ
โอ้ดูสิ เราอะขายมือสองเราก็เลยอยากจะให้ความรู้ลูกค้ามือใหม่ไปแล้วก็
อืม
พูดคุยกันไปนะพี่น้องไม่ได้เน้นขายอย่างเดียวโอ้โห
อุ้ยวินเทจแท้เธอ ดูดู โอ้โห
โอ้โห
ตายแล้ว เนี่ย
เนี่ยตัวละร้อยห้าสิบ
The ยู เอส เอ
ร้อยห้าสิบสองร้อยทำไมจะไม่ได้ พี
มาดู
่
The ยู เอส เอ แล้วตัวนี้ วินเทจสวยมากๆ ดูแขนดิเธอ
เธอ
เนี่ยเขาเรียกว่าตัวหัวผ้าตัวที่พี่จะเอาไปขายได้ราคาแพงกว่าตัวอื่น
หัวหัว เธอเป็นนิดนึงได้ไหม
มีกำไรกว่า
ฉันอยากโชว์ตัวนี้ด้วย
มีกำไร
เนี่ยพี่
อืม
อุ๊ยนี่อีกนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปให้ดู อ่ะ ใครจะสนใจนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแคปหน้าจอเลยติดตามคลิปต่อไปนะคะลูกค้าจ๋า แคปหน้าจอเลยพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาดีมากนะคะจริงๆเราขาย หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ สองพัน กว่าก็ได้นะเนาะ คืองานอ่ะใช้ได้ลูกค้า โอเคใครสนใจแคปหน้าจอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโปรโมชั่นให้ปีใหม่ติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ